สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ สี่โมงเย็นนะครับ รับรางวัลด่านวิ่งพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาย่อนเปิดตู้กาชานะครับอ่ะคลิปวันนี้ลงไปแล้วนะครับ มูล buff ขึ้นมาแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าถ้ามีเกียร์ดีๆด้วยจะค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าไม่มีเกียร์ดีๆนะครับ ใช้เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้คือเรียกได้ว่าก็เอามายกป่วนแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็ buff มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่ายกค่อนข้างจัดจำนวนหลายตัวนะครับ แล้วก็มีการข้ามอ่ะซึ่งคลิปที่รีวิวไปวันนี้อ่าเกียร์ดีนะครับอ่ามันค่อนข้างจะ damage โหดเลย คือหวังผลทาง damage ได้เลยนะครับอ่าส่วนการยกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีการข้ามเพิ่มขึ้นแปลกๆนะ แล้วก็ยกจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะอ่ะลองไปดูคลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันเอาแล้วกันนะว่าเฮ้ยจะต้องเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับอ่ะส่วนของผมเนี่ยผมจะอ่าแบ่งเปิดอาจจะเปิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆอาจจะเปิดแค่ ไอ ดี ละห้าใบสิบใบสิบห้าใบครับ คือเราก็จะเน้นนะครับว่าเอาไปเปิด collabo ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้ตั้งต้นด้วยตัว collabo เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องมีตัว damage อ่ะคู่เทพแน่นอนแหละว่าอย่างน้อยต้องเก่งหนึ่งตัวครับ ถ้าดีก็จะเก่งสองตัว หรือใน ไอ ดี เริ่มต้นนี้นะลีกต้นๆเนี่ยตัวรองเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เก่งมากพออ่าที่จะช่วยอ่าแบกทีมในลีกระดับนั้นๆได้นะครับ ส่วนของผมอะผมเปิดอ่าใน ไอ ดี ที่เดี๋ยวมีตัวเยอะนะ จะแบ่งเปิดกันนะครับอ่ะเน้นย้ำนะเดือนหน้า collabo นะครับก็วางแผนการเปิดกาชากันให้ดีๆนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไปดูคลิปก่อน แต่ดูคลิปแล้วผมว่าน่าจะโดนตกแหละเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดอยู่เหมือนกันนะ ติดแค่ตรงนี้ว่าไม่มี combo อ่ะถ้าเกิดอยู่ในลีกที่แบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้มี combo ตึงๆ ลองไปดูคลิปแล้วกันนะครับอ่ะใครมีทุนอยู่นะ อยากจัด Ranger นะครับ ก็แนะนำนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เลยนะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับ เติมถูกในเกม LINE Rangers นะครับ มีแค่ iOS นะครับอ่าถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Android นะ ก็อ่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby ต้องหายฟัวในแผ่นมาเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เองเลยนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับ ใครอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะ ผมแนะนำร้าน ACK นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะรับรางวัลด่านวิ่งกันนะครับในส่วนของด่านวิ่ง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันผมยังไม่ได้ดูเลยนะ คือในคลิปเมื่อวานเห็นมีน้องๆทักเข้ามา สามสี่ คนว่าเห็นว่า ไอ ดี สาม อันนี้ผม ไอ ดี สาม เนี่ยคือผมคืออันนี้นะเออมีคนบอกว่าพี่ผมพี่แอบวิ่งเหรอ ไอ ดี สาม เห็นติดอันดับด่านวิ่ง ผมยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันนะครับ อ่าแล้วก็มีคนนึงบอกว่ากราบขอบคุณคือดูคลิปผมแล้วนะวิ่งติด top อ่า top ร้อยอ่านะวิ่งติด top ร้อยก็คือเรียกได้ว่าเขาไม่ค่อยจะมีเกียร์เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเกียร์ครับอ่าแต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นคนไหนแบบไม่ค่อยมีเกียร์นะครับแต่ว่ามีขนนกดองเอาไว้นะครับก็เรียกได้ว่าวิ่งเข้าไปติด top ร้อยอ่าดูคลิปทำตามได้นะครับก็ได้เลยอ่ะส่วนคนเห็นอันไหนไอ ดี สามผมว่านี่ ไม่ใช่นะ ที เค ไอ ดี สาม โอ้โหมายังไงนะครับของผม ที เค ไอ ดี สาม คือ ไอ ดี นี้ ไอ ดี สาม ผมเพิ่งจะเป็น เวล แอล เก้า นะครับแล้วก็ขนนกไม่มีอ่านะครับอ่ะเมื่อกี้จบที่สามสิบล้านคาดการตรงเป๊ะเลยเรียกได้ว่าใช้คำว่าแม่นระยำเลยนะครับเพราะผมบอกแล้วว่า top ร้อยมีโอกาสจะจบตรงประมาณสามสิบล้านพอดีเป๊ะๆนะอ่ะซึ่งก็มีคนวิ่งได้พอดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยบางทีมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะบางทีมันอาจจะแบบว่าอ่าเราไม่ไม่ใช่เกียร์ที่ดีมากขนาดนั้นแต่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ดีกว่าไปเปิดตู้กาชาแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยอันนี้คือกรณีของคนที่แบบว่าโอ้เกลือจัดๆนะหรือจะเป็นสายฟรีครับแล้วก็ขนนกดองเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดกันดีกว่า โอ้โหมี มีกระจิบกระจ้อยมากนะครับอ่ะเปิด สิบใบพอ เออผมก็ต้องเน้นนะเน้นโคโรโบอยู่เหมือนกันนะ อ่าส่วนเกมจะมีแจกอีกไหม ไม่แน่อาจจะเป็นทุกศุกร์หรือเปล่าอันนี้ศุกร์สิบสองเกมแจกอาจจะมีศุกร์สิบเก้ากับศุกร์ยี่สิบหกอาจจะแจกอีกอ่าอย่างละห้าใบส่วน ไลฟ์อ่าไลฟ์โอ้โห ไลฟ์จะมีแจกไหมรอติดตามรอติดตามแล้วกันอาจจะมีตกกระชากเอ้ยแต่ว่าถ้าไลฟ์แจกก็อาจจะเป็นการไปแจกย้อนหลังแล้วก็ไปไปเปิดกันในรอบโคโลโบนะอาจจะเป็นประมาณนั้นอ่ะผมพูดได้แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันอีกทีนึงนะเรื่องของโคโลโบนะครับ อ่าเดี๋ยวอย่างที่บอกแหละนะครับว่าเราก็อยากให้เน้นโคโลโบกันเป็นหลักก่อนนะครับพวกตัวแสงมืดเนี่ยยิ่งพอมันเป็นมาเป็นทางเสริมอย่างเงี้ยนะคืออาจจะแบบว่าไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ครับหรือถ้าเกิดเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากได้แบบจริงจังก็อาจจะลองย่อนดูสักนิดนึงก็ได้นะเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะอ่าใครยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนก็เน้นไปให้เปิดเดือนหน้าครับของเดือนนี้คือคือถ้าเปิดเดือนหน้าเกียร์โคโรโบอ่ะอาวุธมันก็ต้องมีแปดดาวสามชิ้นไงโดนแน่นอนหมดอยู่แล้วครับอ่าอย่างเปิดรอบนี้นะซัมเมอร์มันมีชิ้นเดียวนะครับอ่ะไม่เอาละพักดีกว่านะอันนี้คือแบบว่ามาหย่อนเปิดใน ไอ ดี ต้นๆเพราะว่า Ranger มีค่อนข้างเยอะแล้วก็อยากได้ตัวไปเสริมทีมอ่าทางด้านป่วนนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ห้านะครับ อ่าห้าผมยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม อ่ะน่าจะยังนะครับเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะคือบางที ไอ ดี มันเยอะนะครับบางทีก็จำไม่ได้ว่าแบบเอ่อ ไอ ดี ไหนเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับคือบางทีพอผมเปิดได้อะแล้วแบบดองทิ้งเอาไว้แล้วลืมอ่ะว่าแบบเฮ้ยเราก็มี Ranger ตัวนั้นนะครับ อ่ะยังเปิดไม่ได้นะครับอ่าในส่วนของตั๋วกาชาอ่ะตอนนี้นะครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่าจะไปหาเพิ่มจากที่ไหนนะครับแล้วก็ตั๋วของสัปดาห์ที่แล้วคือคลิปของวันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าตั๋วของวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยสมมติว่าใครยังไม่ได้แจ้งตัวเกมลองแจ้งดูผมไม่แน่ใจว่าเขารับแจ้งย้อนย้อนหลังนานขนาดไหนก็ต้องบอกว่าของเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอะน่าจะศุกร์ที่ห้าใช่ไหมเราจะบอกว่าเข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มแล้วมันไม่ได้มันต้องแจ้งรายละเอียดนะของผมเนี่ย ไอ ดี ที่ไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยแจ้งไปหมดแล้วผมได้หมดแล้วนะครับอ่า ไอ ดี ที่เข้ามานะครับในวันศุกร์ที่ห้าตอนเช้าๆไปแล้วเนี่ยอันนี้ได้ตามปกติเลยนะครับ ไอ ดี แจกหมดนะไม่ได้สุ่มแจกไม่ได้เลือกแจกว่าเป็น ไอ ดี นอกหรือเป็น ไอ ดี ไทยนะครับเขาแจกทั้งหมดยกเซิร์ฟเพียงแต่ว่ามันเป็นบั๊กช่วงเวลาอ่าก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมมาไปเข้าเกมตอนสี่ทุ่มเข้าประมาณหก ไอ ดี นะครับเราไม่ได้หมดเลยผมว่าไปเม้งเลยนะบอกว่าพี่แจกลมเหรอครับเออเขาก็เลยแจ้งผู้พัฒนาผู้พัฒนาก็เลยอ่าแก้ให้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปแก้ตอนกี่โมงอาจจะไปแก้ตอนเช้าเลยก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เกิดบั๊กซึ่งผู้พัฒนาเขาก็ไม่รู้เราจำเป็นจะต้องแจ้งตัวเกมเข้าไปนะครับ อ่ะเปิดนู่นนี่นั่นให้หมดครับอ่ะส่วนตัวกาชาเนี่ยก็ไปเล่นหอคอยด่านยากนะครับบิงโกอ่ะบิงโกนะครับอย่างบิงโกก็ยังมีอยู่นะอ่ะห้าใบสามใบอ่าสิบใบนู่นนี่นั่นครับ นี่ก็ยังพอหาจากบิงโกได้นะสิบใบยี่สิบใบนะครับ Ranger Pass อ่ะโน่นนี่นั่นก็ไปจัดกันแล้วกันนะนะครับอ่าเขาวงกตอ่ะเขาวงกตก็จะไปแจกในส่วนของเดือนหน้าอันนี้ผมเปิดยี่สิบใบเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วว่าเรายังมีตั๋วกาชาที่ยังน่าจะได้อีกประมาณหนึ่งนะครับ อ่าส่วนไลฟ์โคลาโบไม่รู้แจกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดแจกก็มันก็จะไปรวบยอดในการแจกรอบโคลาโบก็คือเอาไปเปิดรอบโคลาโบนะอ่าเช่นเดียวกันกับเขาวงกตใช่ไหม คือมันจบรอบพอดีนะครับเขาวงกตนะครับ จบรอบพอดีก็ไปเปิดรอบโคลาโบฉะนั้นเนี่ยก็คำนวณดูนะว่าพอเข้าสู่รอบโคลาโบเนี่ยเราจะมีตั๋วกาชามีรูบี้สักเท่าไหร่นะครับหรือจะเน้นเปิดไปเลยนะครับอ่าโคลาโบ รอบนี้มาตรงเวลามามาตรงกับสิ้นเดือนเป๊ะนะนะไปจบสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเรนเจอร์รอบนี้ครับอ่าจบพอดีเป๊ะนะครับ อ่ะส่วนคนที่ถามเข้ามาผมเห็นถามหลายคลิปแล้วคือคำถามไหนที่ผมแบบไม่ค่อยตอบไม่ค่อยสนใจเนี่ยคือจะเป็นคำถามที่ พูดไปแทบทุกคลิปแล้วอ่ะคือเราก็อยากให้ดูคลิปนะเนื้อหาต่างๆอย่างแจ้งตัวเกมนะก็ยังมีคนไม่แจ้งก็ไม่ได้ตกกระชากกันคนที่แจ้งไปแล้วมีทักเข้ามาสองสามคนนะครับว่าเขาก็ได้แล้วเช่นเดียวกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปแจ้งตอนไหนนะเขาจะแจ้งตั้งแต่ตอนที่ผมทำคลิปอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเวลาเรามีข้อมูลเชิงลึกเอามาบอกอ่ะคือมันเป็นข้อมูลเชิงลึกซึ่งเกมเขาก็ไม่ประกาศเพจก็ไม่ประกาศนะครับเพราะมันเป็นข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆน่าจะบอกทุกๆเรื่องคือส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจแหละนะครับเพราะว่าคำสั่งใหญ่อยู่ที่ญี่ปุ่นถ้าญี่ปุ่นไม่สั่งอะไรก็จะทำตามไม่ได้นะผมบอกก่อนนะว่าทำไมเขาถึงไม่แจ้งไม่บอกไม่ช่วยนู่นนี่นั่นครับคือ ทำเกินหน้าที่ไม่ได้อ่านะครับแต่ผมอะผมอยู่ ข้างนอกนะเราก็มาบอกมีอะไรเราก็บอกกันตรงๆนะครับ อ่านะผู้เล่นก็จะได้รู้ข้อมูลนะครับฉะนั้นอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าอ่าอย่างเดือนนี้แสงมืดมีมาอีกไหมไม่มีแล้วอันนี้น่าจะรู้กันตั้งนานแล้วนะครับว่ารอบแสงมืดใหม่เนี่ยมันจะเหลือแค่เดือนละหนึ่งตัวแล้วก็มาแบบเดือนเว้นเดือนสลับกับรอบโคลาโบนะครับฉะนั้นเนี่ยของเดือนนี้ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะเปิดจนหมดเกลี้ยงไม่ได้อะไรอีกแล้วครับ เปิดกันต่อ ไอ ดี หกนะครับอ่าสุดท้ายแล้ว อ่ะไม่เปิดเพิ่มนะครับอันนี้ผมอยากได้เพราะว่าก็เล่นบินเหมือนกันอ่า ไอ ดี สี่ผมเปิดได้แล้วคือก็ป่วนได้อยู่นะเพราะว่าเราต้องการให้บินบินไปตีป้อมครับข้างล่างก็จะอ่าเน้นป่วนสักนิดนึงอ่าแล้วก็ให้บินจัดการนะครับ อ่ามีคนถามเข้ามาอยู่นะครับว่าแบบถ้าเราใช้ตัว บินนะครับอ่าบินที่เป็นตัวโคนี่นี่นะ จำเป็นจะต้อง max ไหมมันจะดันหลีกไปได้ถึงไหนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับเรื่องของการจังหวะอ่าการใช้ item นะครับ อ่า Ranger ตัวภาคพื้นยืนได้มากน้อยแค่ไหนอ่ามีตัวป่วนช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต่างๆนานาเหล่านี้มันมีผลนะเรื่องของการยื้อครับตัวเฮือกสุดท้ายอ่าสมมติอ่าได้ซากุระมิกุอ่าขึ้นเก้าดาวนะครับได้เฮือกสุดท้ายไหมหรือ Ranger ที่มีเฮือกสุดท้ายนะอาจจะเป็นตัวบราวฉลามอะไรพวกนี้มันช่วยได้เยอะนะการใส่เกียร์ต่างๆนานาครับส่วนบินเนี่ยคือตัวมันโหดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกียร์ก็ควรจะต้องมี support มันตัวนิดนึงถ้าเกียร์ไม่ support เนี่ยมันมันต้องคัด เยอะนิดนึงอ่าต้องคัดทีมตีเยอะนิดนึงถามว่าขึ้น master สามได้ไหมสมมติเป็นทีมง่ายๆเลยได้ครับบอกเลยเทคนิคดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเวลน้อยๆก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าอย่าไปขึ้น mas หนึ่งนะโดนแบนนะมันโดนแบนจาก เอ ไอ นะครับแล้วก็แบนชั่วคราวเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับคือเขาก็เรียกไปตรวจสอบชั่วคราวแล้วแหละแต่มันก็เสียเวลาคือคำสั่งมันยังเป็นคำสั่งที่ยังต้องมีอยู่เพราะว่าป้องกันในภาพรวมอันนี้ต้องรอดูในอนาคตคือจริงๆคำสั่งหลายอย่างเนี่ยที่เขาแบบไม่ได้แก้ ก็มีอยู่หลายอันต้องให้คนโดนก่อนนะผมถึงจะมา <laughs> รวบรวมได้ว่าอ๋ออันนี้ยังอยู่นะอันนี้ยังอยู่นะอะไรประมาณนี้ครับอ่ะยังจบเกมไวนะครับใช้พวกตะลี่ป้อมบึ้มหรือว่าด่านสั้นๆยิงป้อมบึ้มจบนะครับมันก็ยังขึ้นโมขาอยู่พวกนี้เขาตั้งป้องกันเอาไว้อ่าคร่าวๆนะครับเขาก็มีเหตุผลของเขานะว่าตั้งป้องกันเอาไว้ก่อน โอ้โหดูครับ อ่ะอันนี้เหมือนกันนะผมเปิดหมดอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ ไอ ดี เมื่อกี้นึกว่าเปิดหมดอ่าตั๋วของด่านวิ่งยังไม่ได้กดรับนะครับแล้วก็ในโหมดอื่นๆนะเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บอ่าเดือนหน้านะเดี๋ยวคงมีเปิดอ่ะสักสามสิบใบสี่สิบใบห้าสิบใบแล้วก็ใช้ดวงเออ <coughs> ขออภัยขออภัย คือตรงนี้เน้นย้ำเลยนะตั๋วเนี่ย เราอะอยากให้เก็บอยู่แล้วให้มันมีเยอะที่สุดเท่าจะมีได้คือมีเยอะมันก็ได้ลุ้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดมันเป็นช่วงที่ดวงมันแตกจริงๆอ่ะเก็บผมมาห้าร้อยใบเจอไปแล้วครับไม่ออกเลยสักตัวหนึ่งในรอบโคลาโบแล้วก็เช่นเดียวกันเนี่ยอยากจะเคกกระบักเออเคกกระบาลบูวนานะโอ้โหอันนี้คือแบบ มันก็ buff อะ buff เราก็อยากได้ buff ก็อยากได้เพิ่ม rate ก็เพิ่ม rate เปิดตู้ก็เปิดตู้เพิ่ม rate แกะก็ไม่ออกคือมันแบบจะงกไปถึงไหนนะอันนี้ก็น่าปวดหัวอยู่มันใช้ว่าหัวร้อนเลยดีกว่านะว่าแบบเฮ้ยตัวมันก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นหรือเอามาลองเล่นดูหน่อยก็ได้นะครับอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะอ่ะอยากให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการซึ่งเน้นย้ำแล้วนะครับว่าแบ่งเปิดอย่างเงี้ยผมคำนวณแล้วนะครับว่าอ่า ไอ ดี ที่เปิดนะครับเดี๋ยวจะมีตั๋วจากตรงไหนมาบ้างครับอ่ะอย่างเงี้ยผมก็ยังมีตั๋วตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีตั๋วนะเดี๋ยวไปเล่นนะครับด่านยากอ่าหอคอยบิงโกอ่าหอวงกตก็น่าจะไปทบเดือนหน้านะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรแจกเข้ามาอีกอ่าเซิร์ฟเปิดอ่ะได้ตั๋วกาชาอีกผมก็คงมีตั๋วกาชาประมาณสักสามสิบใบถึงห้าสิบใบอ่าใน ไอ ดี ที่ยังตามล่าอยู่นะอ่ารอบนี้จบนะครับปิดต้องฐานทัพเป็นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับซึ่งสี่ทุ่มในวันที่เปิดเซิร์ฟวันนั้นเลยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าอ่า เพิ่ม rate อ่าเพิ่ม rate Ranger คู่เทพนะครับฉะนั้นเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมตัวกันให้ดีๆนะวางแผนกันล่วงหน้าจะดีที่สุดนะครับดีกว่าแบบไม่เหลืออะไรเปิดเลยเปิดแบบสเปซสปานะส่วนมูลไปดูก่อนดีกว่าอ่าว่ามันแบบเอ้ยเหมาะกับทีมเราไหมอ่าทีมเรามีเกียร์พอไหมอ่าหรือแบบใช้เวลร้อยสี่สิบก็พออ่าเอามาป่วนหรือจะปั้นลงทุนปั้นทำ damage อันนี้แล้วแต่นะแต่ว่าในคลิปคือมันแค่เห็นชัดเจนว่าอ่ามันกลายเป็นตัว damage ขนาดย่อมเป็น damage บวกป่วนย่อมย่อมได้เลยตัวหนึ่งแค่ไม่มี combo ความสามารถก็ไปดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจแล้วกันนะว่าจะยังไงนะครับอ่ะซึ่งถ้ามีทุนสบายๆเลยครับจัด Ranger จัดเกียร์จัดแพ็คนะแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะต้นทุนเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby หา iPhone iPad เปิดเปิดกระชากกับ Ruby นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยเพราะว่า Ruby จะแยกระบบนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยครับใครอยากได้เติมเกมที่ปลอดภัยถูกรวดเร็วนะก็ไปเติมกันได้ที่ร้าน เอ ซี เค ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมรีบไปจัดที่ร้าน เอ ซี เค ได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ